ดาวซีเอ
ไอ้ น้ำมันหอย โอ้โคตรง่ายเลยไป
สวัสดีครับผมนี่คือรายการครัวไรอ่ะ น้องมันสายหน้ามึงไม่เห็นเหรอ น้องมันไม่อยากเล่นกับมึง
ตั้งการ
ก็เห็นมันไม่ค่อยพูดเลยก็เออ
มัน introvert
Introvert แปลว่า
คนที่เป็นโลกส่วนตัวสูง
แล้วแล้วถ้าไม่โลกส่วนตัวสูงตัวสูงตัวสูง
เอ็ก สูงเลยเหรอ
สูงสูงอะ
โลกตัวสูงตรงข้ามเขาเรียกว่า extrovert คนชอบเข้าสังคม
แล้ว exorcist
เอ็กโซซิสนี่คือไอ้พวกซาดิส
อันนั้น masochist หรือเปล่า
มาโซคิดเฮ้ยกูว่าเข้าคอนเทนต์เถอะว่ะ
เข้า
ไม่ work
เรื่องความรู้
เออ
ว่ะอันนี้ไม่ work
ดิไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เหมือนจะสาระแต่ก็ไม่ใช่
ตามชื่อคลิปของผมวันนี้จะมาทำอาหารแบบวาดรูปใบ้วัตถุดิบ
เย้
สองทีมทีมละสามคน
อ่า
นะผมคนหนึ่งวาดห้ามพูดต้องวาดวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำคนที่วาดเนี่ยจะรู้คนเดียวเมนูคืออะไร
อ่า
อีกสองคนต้องช่วยกันไปหยิบมาวาดได้ทีละอย่างหยิบได้ทีละอย่าง
ใครทำเร็วและถูกต้องนั่นคือชนะ
ถูกต้อง
อ่า
อันนี้ใครคิดคอนเทนต์อ่ะชอบชอบคือว่าเจ๋งดี
ตบมือให้พวกครับตบมือให้พวกครับ
เจ๋งดีเจ๋งดีแบบว่า
คลิปนี้ถึงสิบล้านวิวเว้ยไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กชอบอ่ะ น่าถึงได้วะ
ไอ้เหี้ยคนกดไลค์เป็นล้านแน่เลย
เอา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 จับใจไอ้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 
เออเล่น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 
จับฉลากจับฉลาก
ไอ้ไอ้ไอ้
จับคู่จับคู่จับคู่
ไ
จับคู่กันจับคู่กัน
จับคู่กันจับคู่กัน
อ้ ไอ้บิ๊กมันชอบคลิปนี้อ่ะ
เออ
สนุกแน่
ไม่ไอ้บิ๊กมันชอบแต่มึงก็ไม่ต้องลกขนาดนี้ก็ได้
นานทีมันจะพูดเอ่ยปากชอบเอ่ยปากเฮ้ยจะพูด
อ๋อโอเค
ไม่พูดแล้วอ่ะจับ
ได้
ครับแรก
คนแรกอาร์มครับผม
อ้าว
อุ้ยอย่าเป็นกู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 
อย่าไปกูด้วยอย่าไปกูด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งมาสอง
ซาบอน
โอ้
บิกกี้
ชนะอะไร บอกแล้วมันเป็นกดไลค์ดึงดูด ดูที่คุยกันเองนะว่าทีมไหนจะทำยังไงแล้วกัน
เออได้เดี๋ยวใครว่านว่านไป
แต่มึงวาดก็เท่ากันแหละไอ้สองตัวเหี้ยก็ทำยากอยู่ดี
มันก็เละ
เออ
อันนี้ยังมีคนทำที่เก่งไง
โอ้ย
โอ้ยพี่เมย์
โอ้ย มึงเป็นไรเนี่ย
เลย
หมองเปิดเลยกูตีถ้าหมองหมองเปิดหมองหมองเปิด
เฮ้ยสมองเปิดเลย
เราจะไม่รู้เดี๋ยวให้คนที่จะวาดรูปแบบมาจับมันเอง
ทีมทีมมึงใครวาด
บอลดิ
เออ
กูว่าไอ้บิ๊กว่ะ
เออ
เฮ้ยเอาคนกูด้วยกูด้วย
มึงเชื่อกูด้วย เชื่อกูด้วย
มึงเชื่อกูดูดิ มึงเชื่อกูดูดู
วันนี้เป็นอะไรเนี่ยไอ้เพี้ยอย่างทั้งคน
ว่ามันห้ามพูดใช่ปะล่ะ
แม่งแค่ไม่อยากพูด
แค่นั้นเองอ่ะ
มึงต้องการ
ไอ้อามหัวร้านแดงไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเกิดไอเนี่ยแมงมุมแมงมุมไอ้แมงมุมเป็นอย่างงี้ก็
แมงหม่อม
แดง
กูว่าวันนี้แย่ว่ะไอ้เหี้ย
เอาไปดูกันว่าทีมไหนทำอะไรบ้างไปดู teaser ที่ อย่าพูดนะ
ไม่มีแวะพูดได้ด้วย
ใครวาดไอ้บิ๊กวาดไปรอวาด
ไอ้บิ๊กไปนั่งนู้น
ทีมมึงใครเป็นคนเลือกให้บิ๊กเลือกใช่ไหมเลือกเลย
บิ๊กดูเลยบิ๊กเดินคนเดียว
ซ้ายขวาเอา
โอเคบิ๊กอ่านคนเดียวแล้วก็ทำอะไรคนเดียวเลยจับเวลานะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค ง่าย
รูปแรกมาเรียกมาขั้นตอนแรกขั้นตอนแรก
ไป
เร็วๆดิโอ้โห
ไอ้บิ๊กเขาจับเวลาอยู่นะเว้ย
ที่ป่ายมึงต้องดูไอ้ชาก่อนไหมโอ้ย
มา
มามาเลย
มาแล้วรูปแรกมา
ยิง
อ่ารูป
แล้ว
ปืนยิง
แรกมาแล้ว
รูปแรกมาแล้ว
ปืน
วิ
ง่ายมากง่ายมากอันนี้
รู้เลยเฮ้ยไม่ต้องเอารายละเอียดเยอะเสียเวลาบิ๊กเอาแบบว่าให้มันรู้ๆพอเป็นก้างปลาก้างปลาแล้วเอาดีคอทำยังไงเอาแมวเอาขวดป่ะ
บ้านที่กินแมวเข้าไปให้แมวไปกินปลาที่อยู่ในคอ
อ้าวแล้วถ้าอยากเอาแมวออกจากตัวเราทำยังไง
แมว เอากินหมาเข้าไปดิเอาหมาก็จะไปไล่แมวที่อยู่
อ้าว
ไอ้ทีมทีมไหนทีมใครเนี่ย
ในท้องเรา
รูปต่อไปมาแล้วรูปต่อไปมาแล้ว
เฮ้ยใส่แล้วเนี่ย
เอามาเร็ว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 
มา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 
อ่า
กระเทียมคั่วกระเทียม
กระทงเดี๋ยวก่อนนะฟักทอง
แล้วมันเป็นหอมอ่ะ
เฮ้ยกระเทียมไอ้ควาย
ดูก่อนมีกระเทียมเปล่า
เป็นหอมหรือเปล่า
มาดูดิกูเหยียดเดินแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่รู้อันนี้ไม่ไม่ได้ฝันไง
ครับ
อะไร
มันมีสองอย่างอะทำไงอะ
เอ้าฟักทองก็มี
กระเทียมมึงใส่ฟักทองเหรอตอนเนี้ย ไอ้โง่
เออว่ะ
เอาแล้วทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไร
ชิบหาย
แล้วทำไงวะเอามาทำอะไรอ่ะอ่ะทำ
ต่อ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ยังไง สับว่ะสับว่ะ
โอ้โห
เออ
เยี่ยสบายเลยตะบอลเอ้ยเฮ้ยออกไปดิไอ้วันทานทานไอ้ขี้ไป
อ่ะถูกต้องแล้ววิธีต่อไปเลยต่อไปเลย เออ
มันก็ต้องทายเฮียเมียขาย
เดี๋ยวนี้ ฮะอ๋อเมียขายครีม
เมียเออช่วยให้ช่วยให้
ช่วยใช่
ช่วย
บิ๊กอันต่อไปเลยเร็ว
โอเคพี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เนี่ยเนี่ย
กูว่ากูว่าเนี้ยใส่แล้วล่ะผ่านเลยนะ
เออใช่แล้วแหละ
เฮ้ยมึงดูก่อนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรแล้ว
เฮ้ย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 
พลาดแล้วอ้าว
กูรู้กูรู้เรียบร้อ
เห็นป่ะเห็นป่ะกูทำก่อนแล้ว
ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะแต่รู้ว่ากระเทียมผัดไปแล้ว
เออ โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดไอ้นี่มันสุดยอด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อัน
เฮ้ย
ไปถึงหมู
นี้ค้างอัน
เฮ้ย
หมูโอ้ยแล้วสับมาแล้วด้วยอ่ะเฮ้ย
นี้ค้าง
เฮ้ย
นี่ไงเอาหมูลงเอาหมูลง
ของจริงว่ะ
เออ
ไปไปไปเยอะ
ไอ้บีมันวาดรูปเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเข้าใจนะ
ไอ้บิ๊กบอกแล้วมันฟังเข้าใจไอ้บิ๊กอ่ะ
มันเลยบอกว่าสนุกไงคลิปนี้มันชอบ
เออ
แต่กูผัดกะเพราเนี่ย
อย่าเสือกนี้
โอ้ย
ไปทาครีมไป
เออ
ไอ้ เนี่ยด่าอย่างงี้มันไทยอิน เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะรวยแย่
อ๋อต่อไปแล้วบิ๊กแต่แต่บิ๊กมันวาดรูปให้สื่อสารง่ายนะใช่
ต่อไป ใช่
เออว่าดีโอ้โห
เข้าใจเลย
แล้วมันจะหายไหนพัดลมมา ฟักทอง
เออ
ชัดเลยเนี่ย
แล้วปรุงรสอ่ะปรุงรสอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงพูด
แม่งชอบสอดแทรกตลอดเลย
เออ ใช่
ปรุงรสอ่ะ
อยากจะพูดอย่างที่บทรู้ว่าติดไปอะไรจะพูดกัน
ชัดชัดเลยเนี่ย
มา
ไปหาพระเครื่องไหนล่ะ
เอาเครื่องใส่ใส่กระทะ
ไม่ใช่
หมดแหลมแหลมหมดแหลมแหลม
หัวแหลมๆเฮ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันใส่ถ้วยไว้มันไม่มีขวด
เอา
วาดรูปวาดรูปถ้าเกิดเป็นน้ำปลาวาดวาดรูปวาดรูปปลาถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นซีอิ๊วดำวาดรูป
วาดรูปวาดรูป เออ เฮ้ยไม่มาห้ามห้ามไปห้ามไปห้ามไป
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่อะไรกันวะเลย หมูผัดกับฟักทองมันคืออะไรวะตะบอล
กูไม่รู้
มีวงมีอะไรด้วยอ่ะ
ไปทาครีมไป
ชอบกูต้องมันต้องมันไอ้
อ๋อ
ขวดปลาดาวสี่เหลี่ยมเหลี่ยมรูปทรงเลขาคณิตเหรอ
โอ้มีคนเดียวฮะ
ดาวสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
ไอ้บิ๊กทำใหม่ให้เขาเข้าใจง่ายกว่านี้ให้เขา
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ ชัดชัดเลย
โอ้นี่อ่ะ
ซีอิ๊วขาว
ต้องอย่างนี้แต่แรกไอ้เหี้ย
ซีอิ๊วขาวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูดูแล้วมึงโง่เว้ย
เออยี่มึงวาดเก่งว่ะ
กูดูแล้ว
ต่อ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 
เฮ้ยต่อต่อต่อ
เฮ้ยแต่มันก็เป็น
นี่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 กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อ่า
อันนี้ก็เริ่มรู้นะเป็นเมนูอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไร
ไอ้ไอ้ไข่ดาวผัดกะเพรา
พูดอะไรกับมึงเนี่ย
ไปทาครีมไปทาครีม
เออไปทาครีม
อ่า
C A C ดาว C A C
ไอ้ น้ำมันหอย โอ้โหโคตรง่ายเลยไป
เน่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 
ไอ้เหี้ย เออ
เออ
ไอสัตว์น้ำมันหอยคิดได้ไงวะ แต่ยังไม่เห็นอะไรที่มันน่ากินนะนะ หรือว่าเราแบบใส่วัตถุดิบ
เฮ้ย
อะไร
มั่วจริงๆคนใส่ฟักทองเยอะแล้วก็หมูหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเปล่ามันได้ดูแบบว่าเข้ากัน
เออเป็นไปได้ปริมาณไม่ได้บอก
เฮ้ยเฮ้ยเฉยๆดิ
เออ
ไอ้ตาไปขายครีมไหมมึงอ่ะ
มึงอะขายครีม
อ๋อ
เฮ้ยถามหน่อยแล้วไอ้นี่มึงอะครีมที่เอาไว้ทารอยสักอะ
เออ
อ๋อไอโรงงานมันนี่ไงมันเอาตังไปแล้วก็หายไปเลยไง
เดี๋ยวไม่ต้องการอะไรอ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คั่วคั่วไปเหรอ
เอ้าใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
อ๋อคือคั่วคั่วโอ้โหบอกบอกบอกพ่อของคั่ว กูนั่งคั่วอยู่ชั่วโมงเนี่ยเอามาสักให้กูไหมเหี้ยไว้เลยเนี่ย A U R
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออมันใกล้เกิน
อ่าเอาเขียนเอาเขียน
โอเค
ขี้โกงอะเนี่ยอย่างงี้ขี้โกง
ไม่เอาฟอนต์
พี่ก็พี่ก็มาแล้วแล้ว
ละ อะไรเฮียแม่งรู้แล้ว
มึงลืมอยู่นี่
มึงลืม
ไม่รู้
ไอ้พี่ยังพยายามวาดอยู่ไปทั้งที่เขารู้แล้วดูเขาใส่อะไรพี่
เอาเอาใหม่เอาใหม่อะไรเลย
พริกหมูกูจะเปื่อยแล้วหมูเปื่อยมาก
ไอ้เฮียจะไม่ต้องเคี้ยวแล้วเนี่ย
โอ
โอ้
้
ย
ไปไหมสามฟอง
เอาฟัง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 
โอ้ยเยอะไปเปล่าการผัดไข่เปล่า
เฮ้ยเสือกดิเหม็น
นี่ขนาดมันอยู่ตรงนู้นนะ มันจะได้ยินอ่ะ โอ้ยลงแค่สามฟองเนี่ยโอ
เอ๊ะ
อะไร
้ยชิบหายแล้วนะ
ดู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 
โอ้ยมันไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องไง
ผักอะไรวะ
เหมือนสุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยกรรมการครับ
โกงเนี่ย
อุ้ยกลิ่นหอมมาเลยกลิ่นหอมมาเลย
เฮ้ยเฮียกูตดเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้โห
มึงตดยังไงมึงหอมขนาดนี้ทำคุณทำทำกิริยา
เออจะตักแทนไปแล้วนะ
โอ
ไม่รู้อ่ะ
้
เสร็จแล้วอ่ะสบอน
เสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบอนเนี่ยเอาวางเถอะไอ้เหี้ย แต่ฟักทองแม่งยังไม่ไม่นี่
โหนี่ขนาดล้างขนาดนี้ไม่ไอ้นี่เหรอเติมน้ำน้อยไปไง
รำคาญว่ะ
เขาอุตส่าห์หวังดี
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีอีกรูปมีอีกรูปมีอีกรูปนะมีอีกรูป
อ่า
อ่ายังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เล่น
ต้องโรยอะไรเพิ่มหรือเปล่า
เล่นเกมเงี้ยรำคาญดิว
เอออันนี้สำคัญนะ
โอ้ โอ้ยเหี้ย
หยุดเวลาหยุด
สำคัญแม่งอะ
ดูเวลาแล้วกูรอมึงทำเงี้ยนะ
เวลา
เอาไปแล้ว ทีมต่อไปกันเลยนะครับผม ทีมที่สองป้องดิวเดอะมีน
โอ้โหเริ่มเลยไอ้ยังวาดเลย
เอาเออ
อ่
วาดเลย
เดี๋ยวเริ่มมาเริ่มมา
าไอชีพรู้ว่ามันต้องเป่าตอนนี้ว่ากูกูส่งหกให้มันแล้ว
ส่งซิก เมื่อกี้ไม่น่าเชื่อมันเลยว่ะ เออ เป๊ะเขาบอกเป๊ะ
แล้วใส่น้ำมันเหรอนั่นกระทะเหรอ
ขอดูอีกทีขอดูอีกที
บอกแล้วให้คนให้คนวาดเก่งๆว่า
โอ
มันจะวาดยัง้ไงอ่ะ
ก็มึงเรียนอะไรมากูสาเรียนมาเนี่ยเดินนับมาเนี่ย ไม่ได้ใส่สมองเลย ทาแต่ครีมจนโง่มาแล้ว
เจ็บจังวะ
ไอ้ดิววาดเธอวาด
เร็ว เร็วอย่าไปสนใจ
ค่อยเถียงเขาไอ้เหี้ย
อย่าไปสนใจเพื่อน
เฮ้ยอันนี้อันนี้พอพอเข้าใจอยู่
อ่าเราหันหันหัน่เขาดูหันเขาดูเอามันใส่ไข่เงาอยู่
อา อ๋อ
โอ้ย
มึงจะเอาเกรดสี่หรือไง
ทาแป้งทำไมเฮ้ยมันต้องชุบแป้งทอดแน่เลยว่ะผสมแป้ง
อ่า
เอาแล้วข้อต่อไปเลย
เราเสร็จแล้ว
ยาสีฟัน
น้ำมัน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่ อันนี้แสดงว่าต้องเป็นชุบแป้งทอดไอ้ปองกูว่า
เป็นไปได้เป็นไปได้มา
ดูดู
อายิ้มอย่างเงี้ยได้
อะไรครับเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
ไข่เหรอใส่ไข่ในแป้งแน่เลยที่เราคนอยู่อันนี้มาแล้วทอดพิซซ่าเวียดนาม
ไม่รู้ไม่
เอาลงเป็นหลุมหลุมลูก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 
อุ้ยไอ้อ้วนโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิ
เป็นไปเป็นได้เป็นได้เป็นได้
แป้งเวียดนามอยู่
ไปทีละคนไปทีละคน
ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดที่แบบนี้อ่ะ
ก็เหมือนวาดได้แค่นี้สมองสมองมัน
เอาใหม่ขอชัดๆ
เนี่ย อ๋อรู้ละ
เอาจริงแล้วเอาเดี๋ยวสิ
ข้าวโพด เฮ้ยเขายังไม่ได้ทำเลย
ให้เขา
โอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ๋อแสดงว่าหั่นอย่างนี้
เอ้ยโหต่อไปนี่ the best เลย
เดี๋ยวไม่ว่าอะไร
ไอเตียง
อะไรไม่มีน้ำมันอะไรเหรอลงกระทะหรือมันแค่ลงถ้วยเฉย
ถามใครไอ้อ้วน
ถามไม่ได้นะ มันว่าให้กูอยู่นะ อะไรอ่านไม่รู้อ่ะ
อ่ะ ชัดเจนอันนี้ชัดเจนมาก
ง่ายง่ายง่ายอันนี้ง่ายกุ้งวิ่งกุ้งวิ่ง
อะไรอ่ะ กุ้ง กุ้งที่อะไรวะ
กุ้งซิ่ง
กุ้งชุบแป้ง
ไม่หือกูน่าจะหือมึงเฮียอะไร
กุ้งชุบแป้ง
ผมโง่หรือมันโง่พี่
อ่ะสับให้ละเอียด
อ๋อกุ้งสับไม่วาดตั้งงี้ตั้งแต่ทีแรกไอ้ควายเอ้ยตอนแรกที่มันวาดกุ้งแล้วมันเหมือนกุ้งวิ่งสับขา
เออ กุ้งซิ่งกุ้งซิ่ง
กุ้งวิ่งสับขา
อ๋อกุ้ง กุ้งสับขาหลอก
เอออันนี้อันนี้เข้าใจมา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 เดี๋ยวดูนะ
อ่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
าเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งผิดแต่ชีวิตเปลี่ยนเลยกูบอกทีมเนี้ย
จริง
กูก็ไม่คิดว่าไอ้ดิวมันจะโง่ขนาดนี้ อ๋อรู้แล้วไอ้ที่รู้ออกจากฟิตเนสเฮียโตแต่กล้ามไอ้สัตว์
โอ
โอ้โห้
ย
เฮียไม่ออกกำลังกายสมอง
เจ็บสัตว์
ปากซิ่งยัง
มั้งวะสัตว์
อ๋อ
วะ
เจ็บสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย ดูแลผิวพรรณดูแลร่างกายไม่ดูแลสมอง
น้ำมันตับปลารู้จักเปล่า
เออ
ไอ้เปลี่ยนกติกาให้กูพูดไหม
ได้ครับพูดพูดพูด
ไว้กูไม่เกี่ยวพูดกับนี้หรอกกูจะด่าสวนเลย
ห้ามด่าห้ามด่า
ห้ามพูด
ห้าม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 พูดห้ามพูด
ไอ้เหี้ย
นี่อ้าว
อ๋อกุ้งข้าวโพดเอาไปตำกับกับแต่มันน่ะอ๋อรากผักชี รากผักชีอ้าว
ทำนิ้วทำนิ้วทำนิ้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออ ว่าต่อเลยเดี๋ยวว่าต่อ
ไอ้ป้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิธีต่อไปมาแล้วเดี๋ยวกูตั้งน้ำมัน
ไม่
โอเค
กูเปลี่ยนร้านนะเว้ยทำเมนูนี้กูเปลี่ยนร้านเลย
เออกูลาออกด้วย
เล่นเอ็กโออยู่ไม่รู้ไม่รู้ เล่นไปยิ้มไปวาดไปยิ้มไป
ปั้นกลมๆแล้วก็ทอดทอดมันกุ้ง
เฮ้ย เฮ้ยคุณเอ้ยคุณคุณนะ
ปั้นกลมๆแล้วก็ทอดใช่ไหม
รอน้ำมันเดือดก่อนเดี๋ยวปั้นรอไว้
ต้องทำเสียนด้วย ดอกหาพ่อมึงเหรอ
ใหญ่ไปปะมันจะจบ
จะจบแล้วนะ
เฮ้ย
จะจบแล้วนะ
เสร็จว่ะ
จะจบไม่ดี
เสร็จว่ะ บ๊ายบาย
ว่ามันต้องใส่ซีอิ๊วขาวบ้างแหละ
มีซีอิ๊วขาวเกลือว่ามันต้องมีวัตถุดิบลับอีกอย่างหนึ่งอะ
อันนี้เดี๋ยวท้าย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 
ปั้นแล้วนะ มันก็ยืนยันว่ามาเยี่ยมอยู่ดี
เยี่ยม แค่นี้
เป็นอะไรเป็น เอฟ ซี กูเหรอ
เดี๋ยวมึงจะทำเหี้ยอะไร
แม่เขายิ้มไงแล้วกล้องจับมายิ้มไง
ไอ้ป้อง
อุ้ยอุ้ยมึนเลย
ไอ้ป้องเขาบอกว่า มึงเดี๋ยวมึงจะทำ
ผิดป่ะ ฉันคือโอลาฟฉันคือโอลาฟ โอลาฟ
ศิลปะการจัดวาง
มันต้องมาชมกูไอ้สัตว์ที่ตกไปพูดก็แตก มนุษย์แม่เหล็ก ว้าว
โอ้
ไอ้เหี้ยแมกนิโต้
โอ้
เฮ้ยเขามีอีก
อันนี้นี่นี่ดูดูดู
มีอะไรดิวมันทอดแล้วเนี่ย อ๋อใส่น้ำจิ้มไก่วางไว้ข้างจานเวลาจัดจานอ่า
เอาใส่ นี่ชั่วโมงกว่าทุกคนมันคือการตัดต่อพวกคุณได้ดูแค่แป๊บเดียวจริงแล้วเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วทีมเนี้ย
แล้วทีมกูเป็นส้นตีนอะไรอยู่กับการทอดเนี่ยเหี้ยแล้วทอดแม่งนานขาวไวโซนะเขาขายของ
อันนี้คืออะไรใส่อะไร
ไปวางว่างอ่ะไปบำรุงสมองไอ้เหี้ย
ฉันจะบอกว่าเอ้ยปั้น
เออ ไปหาอาหารเสริมบ้าง
เออ แดกแต่ไข่ลวกทุกเช้าเลยเออ
เออ ผิวดีผิวสวยโง่ยืนโง่
เออผิวดีสีสวยกล้ามใหญ่สมองไม่มีไอ้สัส เฮ้ยมีอีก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 
อ๋อ
มีอีก
แครอทแครอทแครอท
แครอท
พ่อดิ
จริงๆแล้วควรตั้งน้ำมันแต่ทีแรกด้วยน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ
ใช่ไง
ต้องเป็นอันดับแรกเลยนะน้ำมันอ่ะ
ก็มันบอกมาอย่างเงี้ย
ใช่นี่น้ำมัน
ก็เขาเรียงมาอย่างเงี้ย
ไม่คิดได้โง่
เออ
อ้าวไอ้กูทาครีมมาแล้ว
เออ
บ้องมันพอยังวะ
เสร็จแล้วผักบุ้งมันสุกง่าย
โทรศัพท์ร้อนหมดแล้วนะจับเวลาโทรศัพท์ร้อนหมดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
มามามาเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยใส่จานนี้นะ
ได้ได้ได้
อะไรใครคุยมึง
ทีมกูกูใส่จานนี้
นี่ก็พร้อมจะบวกทุกคนไอ้สัตว์เนี่ย
เอาหมดเลยนะ
โอ้โหโนกรอบอ่ะ แบบนิ่มอ่ะ ไอ้ มันเอาหมูยอไปไปนึ่งอีกอ่ะอันนึงให้มันนิ่มเข้าไปอีกอ่ะ แล้วมัน
โอ้ยเนี่ย
ลืมไปว่าทีมตัวเอง
จะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
ลืมไปว่าคนทีมไง
นึกว่าทีมตัวเอง
เออเสร็จแล้
เย
ว
อันนี้อะไรมีเหลือแล้วสุดท้าย
้ อิเสิร์ต
เวลาว่างมาทำอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้
เป่าทำอย่างนี้
ผ่านลมมาเฉยอะ
นี่บอกเลยว่าศิลปะกูมันออกมาจากจิตวิญญาณแบบใส่ลงมาในภาพ
ไปเฉยๆเลย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้มันสวยมันแบบ
สาม สอง หนึ่ง
อะไรวะกูจะเท่เนี่ยโอ้โหฟันเหลืองบอกมานี่
อันนี้ทำเนี่ย
ใครเป็นเหลือวะ
เดี๋ยวเอ้ยอย่าไปยอมรับสิเดียว
ไม่มีไม่มี เนี่ยโอ้โหแล้วก็ไม่แกล้งกัน ทีมไหนทำผิดอะไรบ้างเพราะว่าการทำผิดหนึ่งครั้งจะบวกเพิ่มไปสิบวิสิบวิสิบวิ
ทีมที่อาร์มผิดหนึ่งก็คือใส่ไข่เกินเขาให้ใส่แค่หนึ่งฟอง
ฟองเดียวเขาวาดมาฟอง
เดียวก็เลยอยากอร่อยอ่ะ
ไม่ปริมาณอย่านับสินับแค่วิธีสิ
ใช่
ก็เขาให้ใส่ฟองเดียว
อ่ะแล้ว
เราใส่หมูเยอะไง
อ่ะแล้ว ถามว่าหมูใส่ไข่กี่กรัมอ่ะไอ้ข้าวทองกี่กรัมมาให้กูมีกูผิดเบรกทั้งหมดอ่ะอย่าอย่าเอาอย่างนั้นสิ
มันอาจจะหมูเยอะฟักทองเยอะเขาต้องใส่ไข่เพิ่ม
มึงไม่ต้องพูดนะมึงกันนะเขาไม่ได้ใส่เนี่ยเขาไม่ได้
ช่วยมึง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชกเบ้าตาเลยไอ้สัส
อย่างอื่นไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
อ่ะถูกต้องหมด
เอาไอ้เหี้ยไปเก่ง
ว่าพี่บิ๊กไปได้ดี
โอเคแล้วอีกทีมมึงอ่ะ
ใส่น้ำมันตอนสุดท้าย
น้ำมันต้องใส่เอาตอนที่สาม
มันต้องตั้งน้ำมันก่อนไงน้ำมันไม่ร้อน
ตอนที่แปดมึงไม่วาดก่อนล่ะฮะ อ้าวเป็นที่อะไรวะ อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องเวลากันดีกว่า
เวลานะคะทีมพี่อาร์มทำไปได้สิบห้านาทีสี่สิบหกวินาที
โอ้จริงๆเราทำได้ไปนั้นนะเราเราพาไปนิดนึงอ่ะ
ทีมพี่มีนทำไปทั้งหมดยี่สิบสี่นาทีสามสิบหกวินาที
ครึ่งชั่วโมง
แปดเมนูมั้งที่ทำมันอ่ะแปดเมนูมั้ง
แหมชนะก็ขิงใหญ่ได้สัก
ใส่อยู่สามสี่อย่างเอง
เพราะนั้นตามเกมนะครับผมทีมฟักทองชนะ มีบทลงโทษนะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
มีแก้ว
มีมีมีบทลงโทษ
เลย
เอาชิมชิมชิม
ชิมนี้ก่อนนะ
โอ้อร่อยเว้ย
อ่าชิมอันนี้ดีกว่า
อันนี้นะ
อืมเฮ้ยอร่อยมากเลย
เฮ้ยน้ำจิ้มไก่
จิ้มไก่
เออ
พ่อให้ก่อน
perfect ที่ไหนแล้ว
ดิฉุนมากเลย
หมายถึงว่าฉุนกับข้าว
หัวบิ๊กเมื่อกี้
ฉุนฉุนนะฉุนจริง
ทำไม
ไม่มั่นใจซะแล้ว
ให้คนใจซะแล้วให้คนดูเขาวิจารณ์เองฟิตเนสนั่นน่ะหัวสมองหล่นมาหัวหัว
เฮ้ยไม่รู้เสียงอะไรเลย
เอาจริงเหรอ นี่มึงโง่จริงนะ มาบุ๊กลงโทษดีกว่า
ของผู้แพ้นะครับเอาทั้งสองเมนูมาสับรวมกันแล้วก็ราดซอสทุกอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะ
เย็ดแม่โคตรใหม่ไอ้จ้า เย็ดแม่บิ๊ก กะไว้ไอ้พวกคิดไอ้ไงชอบบ้าลงโทษอย่างเงี้ย เฉยเฉยเฉยจริงๆแล้วทุกคนบทลงโทษแม่งยากกว่าไอเดียคอนเทนต์นะมันเป็นเรื่องที่เราว่าต้องคำนึงด้วยว่าต้องไม่เจ็บมากนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนยูทูบแบนจะต้องไม่ยากมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะไอ้สบอล
ใช่ ไม่ด่าเลยพี่เรียกถูกไอ้สัตว์
จะด่าเนี่ย
ว่ากินได้อร่อยด้วย
ทุกอย่างกินได้หมดแล้ว โอยทิ้งโอยทิ้ง
เต็มแรงเลยนะสัตว์บอกให้นะ
แค่นี้พอแล้วทุกคนนะบทลงโทษนะครับของโอน่าในปัจจุบันนะครับลงโทษ
อร่อยอร่อยเหย
ถ้าลวกเส้นสปาเกตตี้มาราดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าอะไรจะผสมกันกันอะไรอร่อยกว่ากันในนี้ หน่อยดมแก๊สเวลาเทคลิปหน้าแก๊สเปิดแก๊ส ดมแก๊สกัน
มึงจะเป็นเปียวพังเลย
โอ้หน้าปะเนี่ย
โดนหน้า
ไอ้เหี้ยจำแม่นเลยสัส
อ้าวยอดคลิปนี้ครับผมไลค์แชร์ให้โอน่าครับผมซื้อหน่อยที่โอน่าช็อปสติ๊กเกอร์ไลน์ยังมีให้เห็นอยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับผมสนานไปอย่าลืมแฮชแท็กนิ้วนะครับผมแฮชแท็ก
โอ้ยจะจบอยู่แล้ว
save สมองดิ้ว
save สมองนิ้ว
ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนดิ้วที่กำลังฟิตเนสอยู่นะครับเจอสมองดิ้วหล่นๆก็เก็บมาด้วย
กวาดกวาดไว้กวาดกวาดไว้
ว่าต้องไปตามเอาเอาที่แม่บ้าน
ไปสำหรับนิ้วหน้าของเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออไม่รู้จะขำอะไรดีเลย
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ได้สุขภาพดีนะ
เอาอย่างเงี้ยเอาแต่สุขภาพอย่างเดียวเลย
ดีดิ สุขภาพดีผิวพรรณดี
ฟันดี
อย่างง
ไอ้เหี้ยอีกูอีกสิบปี
อ่ะ
นั่งกล้ามโตโง่จัดเลย
ผิวขาวสว่างแล้ว
เออเออ
โอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิ